โดเล็กครับ แหวนแหวน เฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อน เออ แล้ววิ่งด้วย ปลาช่อนนะครับ ติด เดี๋ยวก่อน ติดผักบุ้งนะครับ <laughs> เอาขึ้นได้เปล่า ตีชะโดอยู่นะครับปลาช่อนออกมากัด จะหลุดก่อนใช่ป่ะ อึ๊บ ตัวนี้ปลาช่อนนะครับกัดสายแก้คัน ก็หมายนี้นะครับมีชะโดนะครับขึ้นอยู่ผมก็ ตีชะโดนะครับก็คือกะตีตื้อนะครับ ตีไปตีมาปลาช่อนออกมากัดครับไซส์สวยทีเดียวครับกัดสายแก้คันสีเหลืองนะครับ โอเคครับสายแก้คันสีเหลืองครับปลาช่อนก็ชอบชะโดก็ใช้ได้นะครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวตื้อชะโดต่อ สุดยอดครับ